บอกฉันให้เวลาไป 3 วัน
เอาแล้ว 3 วัน
เห็นบอกว่าจะรีบไปหาพานทองมาให้เร็วที่สุด
3 วันเลยเหรอ จะรอพี่ก่อน
ก็ฉันด้วยไปค่ะ
เจ็บไหม พี่จัดการให้
เรามาแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ต้องกลัวเรามาเอ่ยเรามาช่วย
เป็นไงบ้าง
ได้มาหรือเปล่า
ได้มา
ไหนละพานทอง
นี่ไง
ฮะ พานทองจากเขาสามร้อยยอด
เฮ้ย จากร้านทุกอย่าง20หนาวัด คุณยังเปิดอยู่เลยเนี่ย
มันไม่ได้ไปเอาที่เขาสามร้อยยอดมาหรือไง
ซื้อมา25 บาท ขายแพงจนเดี๋ยวนี้
แล้วจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้เหมือนกันเธอ คนไหนเป็นเจ้า
นี่พี่ชายเรา
เธอ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
มาทำร้ายเจ้า
จริงไหมคะ
รีบเอาพานทองจัดการเลย
พี่จัดการให้
ถวายพระโค
จะรอพี่ก่อน
เทพข้าฝ่าบาท
เฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคัน อะไร
เลิกจากงานนี้คือทิ้ง ทิ้งเลย
ก็ฝนมันตก
มันไม่ได้แค่เปียกอย่างเดียวนะพี่บิ๊ก
ทำไม
เหม็นด้วย
งั้นมึงก็ต้องทิ้งนะเลิกจากงานเนี้ย
ทิ้งถึงเท้า
ทิ้งโตมึงก็ไปเลยอ่ะ
เอาหรือไม่
เหม็นมึงอะ
เนี่ย
อุ้ย
พระองค์เอามานี่มานี่เดี๋ยวมานี่จะพูดให้ฟังนี่
ใครเนี่ยนี่เหรอ
ดำดงพระยาค่ะเสด็จพี่
คุณมาช่วยคือหม่อมฉันเนี่ยนะเป็นคนไปเอาพานทองมาจากเขาสามร้อยยอดนะมาช่วยม้าตัวนั้น
อ่ะรีบเอาพานทองมาเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่คืออะไร
คือว่าจะต้องเอานี่มานี่สิเอาพูดได้นั่นมันได้ยินเนี่ย
อุ้ย ถูกกับแม่เนี่ย
นี่พระองค์ต้องอยู่เฉยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาพานทองเนี่ยไปลองเลือดจากทรวงอกอีมีน้อยเนี่ย
นะ แล้วจะหายไหม
มาลดล่างม้าตัวนั้นเดี๋ยวหายเลย
งั้นทำเลยทำเลยไปทำไปเร็ว เร็ว
อ้าวจะพี่ไปไหนไปคะ จะมาฉันก่อนไปไหนก็เรื่องของเขาแหละไม่ต้องรู้มาก แล้วเธอเป็นใครอ่ะเป็นคนทำไม
เอ้านี่เหรอคนอ่ะ
หุบปาก ทุกคนเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไร
เป็นใครเนี่ย
แสงโสม
ตัวปลอม
เรา spoil ซะแล้วอ่ะ
กูบอกแล้วให้เล่นทรพีร้องไห้ไม่เชื่อกู
เขารู้แล้วว่าเฮ้ยว่าเล่นอะไร
ไม่รู้เรื่อง
ตัวปลอมเดี๋ยว แหมเดี๋ยวตบหน้าเบี้ยวเลยลงไปข้างล่างตา
ตบฉันเหรอ
อย่าจริตจักร้านี่มันมากนักเถอะ ไปจะถีบซะ
เก่งจังเลยตัวเท่าลูกหมา
โหยงมันว่ามึงอ่ะ
โอ้โมโหจัง
มันว่ามึงตัวระวังหมา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวหนูจับหัวหมอบ้า
ผมต้องว่าหมาเป็นหมานะ
แน่ต้องฟังไว้นะ มึงมันตัวเท่าลูกหมาเว้ย ถ้ามึงเนี่ยสวย สูงเท่ากูเลยมึงแอคตายเลยเนี่ย
จำไว้มิสแกรนด์ อยากจะพูดหรอกนี่พูดไปประกวดมาได้ที่หนึ่ง
เออ
งานอะไรอ่ะ
อะไรประกวดอะไรวะ
ประกวดมากินได้ที่หนึ่งเลย
งานอะไร
งานกินหมา
เดี๋ยวตบหน้าเนี่ย
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เธอเป็นใครฉันไม่รู้จักฮะ
เป็นคน ทำไม ฮะ อยากหลอกอยาก เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบซะเดี๋ยวตบซะ นี่พระพี่นางพระพี่นางหยุดจริตจักร้านซะ
เจ้าพี่ ทำไม
และมองหน้าของฉันให้ดี
พระพี่นางอะไร
มองฉัน เหรอฟรีคลิก
เก่งจังเลย
เนื้อเก่งเนาะ
ผมฉันคือใครจำได้ไหมมองหน้า
ฉันจำไม่ได้และฉันก็ไม่รู้จักคนอย่างเธอด้วยออกไปจากที่นี่ซะ
ออกไป นี่ตบด้วยพาน
เจ้าพี่
ตบด้วยพาน เดี๋ยวจัดการให้
ไป เฮ้ยขยง
สะบัดสะโบกมาก ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ผมฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้คือใคร
เธอเป็นใคร
หม่อมฉันก็คือ แสงโสมเป็นใครจำได้ไหม
แสงโสม
ตายแล้วคงจะกินยาไม่เขย่าขวดสินะเธอเป็นบ้า แสงโสมนั่นมันคือฉันไม่ใช่แก โอ้โห จะบ้ากันไปแล้วนะ
พระพี่นางเลิกหลอกผู้คนสักทีวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันเพราะฉะนั้นวันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นาง
เจ้าพี่ อะไรอ่ะ
ด้วยมือของฉันเองไป
รีบไปจัดการเลย
พี่นางผีฉันเป็นบ้า
เดี๋ยว แสงโสม ดำดง
เอาแล้วครับ
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ลองช่วยได้
ดำดง
เร็วเร็วสิ
ไปนู่น
เร็ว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  เร็ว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 
ลอยหน้าลอยตาหกหมดแล้วอีดง
ขาพับเลยวันนี้
และเลือดหกหมดแล้วมึงทำไงล่ะ
ทำไม
แล้วเราเลือกที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาไง
เอาเลือกใคร
เออน่ะ
เอาเลือกใครมาวะเนี่ย
ลดเลยไม่ต้องล้าง
ไปดูสิ โอ้โหไม่ต้องลำแล้วมึงจะแผนสองยังเลย ดำดง ได้เรื่องไหมเนี่ย
หาย
แต่ถ้าไม่หายจะโดนแน่
เผาเหรอ
เนี่ย
พระพี่นางรัญญา
เล่นเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นอีก
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ลา
เอา
พระพี่นางรัญญา